ในเรื่องของประวัติศาสตร์สากลพอ หรือร่วมสมัยนะคะ
อาจารย์ครับขอย้ายเข้าห้องครับ
ทำไมถึงเพิ่งมาล่ะอาชิ การบ้านก็ไม่ส่งครูเลยนะ เพื่อนเขาเรียนไปถึงไหนแล้วนี่ จะต้องไปสื่อมวลชนนะคะแล้วก็หัวข้อหนึ่ง
ทากาชิวันนี้ได้เงินเยอะนะลูกเอา อันนี้ข้าวที่อยากได้นะลูก
ตัวร้อนจีเลย ไม่สบายหรือเปล่าฮาชิ
ยายครับ พ่อรักผมไหม
เดี๋ยวยายไปหาข้าวหายาให้กินนะลูก อ้าวไปดูลูกหน่อยสิ ลูกไม่สบายนอนอยู่ในห้องอ่ะ
ช่างมันสิ แม่ก็รู้ว่าผมคิดยังไงกับมัน เกิดมาวันแรกก็ทำให้แม่มันต้องตาย แล้วดูสิ เกิดมาก็ยังไม่เหมือนคนอื่นเขา ผมอายรู้ไหม
เป็นกรรมของทากาชิจริงๆ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง